กด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจ้าเพื่อนเพื่อนไปแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บ่าวลุปลองแลนะครับพาเพื่อนเพื่อนมาลอง บรรทุกดินเป็นเที่ยวแรกครั้งแรกนะครับหลังจากที่บ่าวลุปได้ออกรถมานะครับนี่ ไอ้เจ้าฮีโน่นะครับของบ่าวลุปนั่นเองโอ้ยมาจอดอยู่สองวันแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ได้โอกาสนะครับมีพี่เขาบอกว่านี่มาส่งดินให้สักสองเที่ยวก่อนนะครับก็เลยบอกว่า ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ไปบรรทุกดินครั้งแรกแล้วก็จะ ดั้มครั้งแรกนะครับจะเป็นยังไง ตามไปดู มาลุกก็ลองไปขับดูนะครับก่อนที่จะมา ขับจริงวันนี้นะครับก็คือสิ่งที่เจอก็คือรู้สึกว่าเกียร์จะเข้าค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่ไม่ถนัด นะครับมันใช้เป็นรถหกเกียร์ นะครับ เข้ายากมากนะครับอันนี้เข้าเกียร์ถอยแล้วไป อ๋อเนี่ยครับมองเห็นแล้วนะครับกระจกนะครับอ๋อกระจกก็ค่อนข้างจะมองไกลอยู่เหมือนกัน อ๋อว่างนะครับโอเคถอยไปเลย มาตั้งลำได้แล้วครับทีนี้ เฮ้ยโอ้โหนี่ครับนี่ครับเข้ายากอ๋อ เราไปดันมันมากเกินไปนะครับ โอเค ไปนะครับกลับหัว ไปนะครับอ๋อเสียงไปแล้วปุ๊บโอเค นะ ออกตัวมาแล้วนะครับชิวๆสบายๆมา ดูถนนกันครับ มุมมองก็จะจะสูงๆแปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่ามองเห็น ใกล้ๆชัดๆนะครับ รถหกล้อรู้สึกว่าเวลาตัดเวลาเลี้ยวนะครับวงเลี้ยวเขาจะ รถเขาใหญ่จริงนะครับแต่ว่า เทียบอัตราการเลี้ยวและวงเลี้ยวเขาก็จะแคบนะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ่อดินนะครับกลับไป บ่อดินก่อนนะครับสักครู่สักครู่นะครับเอาเกตบ่อดินแล้วครับ ลืมถ่ายเมื่อกี้นะครับตอนเลี้ยวเข้ามา <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ใช้ ต้องใช้สตินะครับต้องใช้สติ ถึงเราเลยเผื่อให้มันตรงดัง แต่ว่า
ก็เล่งเอาได้ ดำ กลางดำมันเข้ากลาง วักไม่โคตร
นั่นก้าวกลางไหม เขาบีบเตะไหม
เออเขาเตะดินก็หยุดเลย อ่านเลยหยุด
อ๋อ อ๋อ ลงไปชมกันหน่อยครับ วับ ใส่เต็มแล้วครับ โน่นในหัวเยาวชน อ๋อ ไปนะครับโอ้โห ได้ไหมนี่ต้องเดียว
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดียว ก็เอาต้องเดียวก่อน
ไม่ต้องลีกให้มันเราไม่ต้องลีกให้มัน
นี่โยมไหม ไม่ไม่รีบเบื่อเราอยู่ติดนี่
ไม่เราเบรกกลางนู้นเลยนี่มันลีกให้เราเองแหละเรารถนักอย่าไปลีกอันตราย
อ๋อ
อย่าเดี๋ยวไปลีกไม่ได้เลยรถนักกัน
อ๋อโอเคครับ ตอนนี้เราวิ่งแค่สามนะครับเพื่อนๆสบายสบายนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
เห็นไหมแต่เขาให้รถรถนักชวนมา
อามาอย่าคือเขาต้องรีบกันหรอนั่งกันนะ
ใช่ คือเราอันแต่ว่าจะไปเบียดลีกให้เขาลงตามใจทางใครไม่เกี่ยวคือแต่ว่าวิ่งในทางในบ่อในเขตเอ่อเขตชุมชนอะไรแบบนี้ในเขตบ้านๆอะไรแบบนี้
ครับ
เราจอด ตรงนั้นแหละ แรงแต่ว่ามันชวนไม่ถึงแล้วก็ไม่ต้องลีกนี่ อย่าไปลีกให้ลงกลางทางเราลงกลางทางเราอันตราย
โอเค
มันหาทางลีกเราเองเลยมันหาทางลบเองไง แต่มันไม่ลบก็จอดขวางมันเลยแหละที่
ดีไปนะ โอเคนะครับเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้เราจะออกจากบ่อดินกันแล้วนะครับ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
<laughs> คืออะไรสักอย่างนะ
เอาละครับเรามาถึงที่หมายแล้วครับเพื่อนๆนะครับเราจะไปเทตรงนั้นนะครับ ไป เดี๋ยวเราลงไปดูกันก่อนนะครับหน้างานเราจะต้อง เคลียร์หน้างานก่อนครับเพื่อนๆพี่เขาฝากมาบอกว่าเออ ให้มาลง ลงหน้ากุฏิใหม่นี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ห้าสิบห้า ดี เอ บอลุกนะครับมาเกลี่ย ทำที่นะครับเพื่อให้ มันพี่เขาจะปลูกหญ้านะครับ ตกแต่งนะครับนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเทตรงนี้นะครับ เทต่อกันนะครับสองเที่ยวเพราะว่ายังไงวันที่เราพาแมคโครมาเราก็พารถ รถอ่าเมสซี่มาด้วยแล้วก็อาจจะ ให้เมสซี่ช่วย ช่วยกวาดเข้าไปอัดเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยเอาแมคโคร เดินแล้วก็ไปเหวี่ยงฝั่งนู้นนะครับ
เขาตักขึ้นบนนู่น
ครับเดี๋ยวให้นายหัวพี่แพนนะครับเป็นคนดำนะครับ รุ่นใหม่เขาทำที่ล็อก ล็อกฝาท้ายมาเลย อ่ะ จะลืมไม่ได้นะครับ เอามืออืมสีมันติดสีครับ อืม โอ้โห ว้า โอเคนะครับตัวล็อกฝาท้ายกันฝาท้าย มันมันรั่วนะครับ เที่ยวแรก ให้นายหัวพี่แผนดั้มก่อนนะครับเดี๋ยวเที่ยวสองบ่าวลุปจะเป็นคนดั้มนะครับ แล้วก็ เที่ยวสองนะครับบ่าวลุปจะเป็นคนดั้มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เวลาดั้มเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงเฮ้ยเอ้ย มา โอ้รุ่นนี้ ตัวใหม่นะครับเอายกคันเร่งอ่ากดสวิตช์วิดีโอนะครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์เร่งเครื่องเบาๆนะครับอาจจะไม่เร่งก็ได้นะครับ ต้นยางพี่เล่นต้นยางมา อ้าวลงมาแล้ว อ๋อไม่โดนนะครับ อ๋อไม่โดนนะครับต้นยางอ่าลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว อ่าเข้าว่างพอดี เพื่อนๆ กับต้นยางนะครับ อ่าเฉียดนิดเดียว อืมเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ว้าดังปิ้ง ใจเย็นครับใจเย็น อ่ารถใหม่ก็อย่างเงี้ย <laughs> มา เดี๋ยวเที่ยวสองบอลุปจะเป็นคนทำนะครับ นี้สองเที่ยวครับ ต้องดู ผู้ชำนาญการดำก่อนครับ <laughs> ไปกัน เอาละครับเพื่อนๆ ก็มาถึงรอบเที่ยวที่สองครับ เรากำลังดักรอบสองกันนะครับ อ๋อ นี่ครับ
เกี่ยวกี่บาท
<laughs> ทำ
ไปโรงงานเกี่ยวกี่บาท หกร้อยได้
อ๋อบาลุไม่ได้นับนะครับว่ามันใช้มันตัก กว่าจะเต็มเนี่ยกี่พุ่งกี่นะครับ โอเคนะครับ ให้หัวส่งสัญญาณแล้วนะครับ ไปกันเดินทาง โอ้ยบุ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 ย ถ้าเพื่อนๆวันนี้สองเที่ยวเดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับอันนี้เที่ยวที่สองแล้ว ก็จะ ชำระเงินกับ ทางเจ้าของบ่อดินก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะแวะชำระเงินก่อน ของเราครบแล้วนะครับสองเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราลงไป คุยเรื่องการชำระเงินฝั่งนู้นนะครับแล้วก็กลับมา เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เรามา เที่ยวที่สองนะครับมาถึงที่หมายแล้ว บ่าวลุปจะทำการดั้มครั้งแรกไปว่า <laughs> บ่าวลุปหันไปดูข้างหลังนะครับเมื่อกี้ ลืมไปว่ามันมองข้างหลังไม่ได้ <laughs> เล่ไม่ใช่รู้เนี่ยว่าพ่อดีแล้วไหมนะ
ถอยไปจนเลยถอยจนของดินเลย
อ๋อ โอเคถึงแล้ว เราจะทำการดั้มกันนะครับ ถ้าเลขนะครับให้ ยก คันโยกก่อนนะครับ ตอนต่อไปนะครับอย่าลืมรถเกียร์ว่างนะครับ <laughs> รถจะวิ่งอ่า กด กดวิดีโอนะครับ แล้วก็เริ่มปล่อยคลัตช์ โอ้โหความรู้สึก นี่ขึ้นแล้ว ไม่ต้องเร่งก็ได้นะครับ ถึงมันชุดเต็มได้พี่
มันชุดเองไง
มันอยู่เองเหรอ
ไหม
อ่าทีนี้
กดวิดีโอ
ปิดวิดีโอ
อ่าเดินหน้าไป
นะครับ แล้วก็เดินหน้า อ๋อต้องเข้าเกียร์ก่อนนะครับ <laughs> อ๋อ ปุ๊บหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับปุ๊บ โอ้โห ขึ้นแล้วนะครับ ปุ๊บ ไม่ผ่อนที่เหรอพี่
ดินเลย
ผ่อนแล้วนะครับ ฝาท้ายไม่มีเสียงนะครับโอเค ทีนี้ กดลง ลงมันไหม
กดลงเลยกดลงเลย
กดมาเลย
อ่ากดขึง
อ๋อกดลงครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะลงของมันเอง
<laughs> ปุ๊บ ปุ้มโอ้ โอ้ยโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับเดินหน้านิดหน่อยนะครับ อ่ะไม่มีใครมาดูนะครับ <laughs> อ่ะ ลงไปดูผลงานนะครับ ฝาท้ายยังอยู่ไหม <laughs> ไปดูกัน ปุ๊บ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ เมื่อกี้ฝาท้ายคงจะค้ำดินนะครับก็โอเค นะยังอยู่ครบ ไม่มีอะไรแตกหัก นี่เพื่อนๆครับดินสองเที่ยว นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เอา เอา เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับของบรรลุนะครับมาขุดแล้วก็แต่งข้างหน้านะครับ ข้างหน้านั้นนะครับพอได้ระดับข้างล่างนะครับ ต่ำกว่าบันไดนิดหน่อยแล้วก็ ขุดจากตรงนี้ไปข้างๆฝั่งนู้นด้วยนะครับเพื่อ ทำการปลูกหญ้าโอเค นะครับสำหรับวันนี้นะครับบรรลุ กับ รถบรรทุกของบรรลุนะครับก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้บรรลุพาเพื่อนๆมาลองขับแล้วก็บรรทุกดินนะครับเป็นครั้งแรกหลังจากที่ออกรถนะครับก็ทำการขับสร้างความเคยชินแล้วก็ได้ยกดั้มแล้วนะครับความรู้สึกก็ นะคนละเรื่องเลยกับที่เราเห็น <laughs> เวลาคนอื่นเขาทำนะมันดูแบบง่ายๆนะครับเราอาจจะตื่นเต้นด้วยเพราะเราไม่เคยทำบ่าวลุปลองแลก็เป็นอย่างนี้แหละครับอ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาเจอนะครับคลิปบ่าวลุปก็ กด subscribe ติดตามบ่าวลุปด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลุปนะครับนะบ่าวลุป ต้องขอลากันแค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าอยากจะติดตามคลิปบ่าวลุปนะครับก็ให้กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนจะเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้ทราบนะครับว่าบ่าวลุปลงลงคลิปใหม่แล้วนะลากันไปก่อนเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ